อ่ะโอเคนะครับผมกับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผม MU Seven กันเดิมนะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Survival ครับเอาชีวิตรอดกันใน part ที่เจ็ดกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับทุกคนโอเคนะก็ part ที่แล้วเราก็ได้ตายไป <laughs> เราก็ได้ตายไปกันอีกครั้งนะทุกคนคือตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มจนถึงเลเวลสี่กันแล้วเพิ่งเลเวลสี่เมื่อกี้เอง <laughs> แล้วก็ผมก็ได้ทำการขยายเกาะไปฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ขยายเกาะไปฝั่งนู้นด้วยนะทุกคนคือเกาะสองหลังเนี่ยผมจะทำการตัวเกาะเนี่ยเป็นห้องเก็บของเออเป็นเป็นที่เก็บของแล้วก็ฝั่งนี้เป็นแบบเอ่อที่เผาที่เผาของอะไรประมาณนั้น คือผมมีความคิดว่าผมจะเปลี่ยนอันนี้เว้ยทุกคนเปลี่ยนกำแพงตรงเนี้ยให้มันกลายเป็นกำแพงเหล็กเออให้มันกลายเป็นแบบกำแพงเหล็กให้มันสวยอ่ะเหมือนเหมือนข้างล่างอ่ะ <laughs> เหมือนข้างล่างอ่ะคือตอนนี้ข้างบนแม่งมึงไม่สวยเหมือนข้างล่างเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนกำแพงตรงนี้ด้วยในอนาคต แต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังตอนนี้ยังยังไปก่อนยังไปก่อนแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าผมจะทำการปลูกพืชผักกันก่อนเนาะสำหรับ part นี้โอเคเดี๋ยวผมต้องทุบตรงนี้ออกว่ะเออต้องทุบกล่องตรงนี้ออก มันจะล้นไปไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ย ปิวไป <laughs> ปิวไปบนข้างล่างเลยโอ้ยปิวไปสักไกลเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอเก็บของไปก่อนเนาะคือของพวกนี้เรายังไม่จำเป็นที่จะต้องใช้โอ้โหมีข้าวข้าวมันกระเด็นโอ้โห สงสัยจะหล่นลงไปเยอะ <laughs> สงสัยจะหล่นลงไปเยอะเลยนะเนี่ยโอเคช่างมันแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาทำการขุดพื้นที่แล้วก็จะทำการปลูกพืชผักกันสักหน่อยก็แล้วกันสำหรับตอนนี้เออสำหรับ part นี้เราจะมาทำการเคลียร์พื้นที่แล้วก็ปลูกผัก คือผมจะไม่ปลูกเยอะเออจะไม่ปลูกใหญ่ก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดเนาะคือปลูกสักหน่อยก็แล้วกันเออปลูกสักหน่อยปลูกสักหน่อยคือถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนหินคือสำหรับการเปลี่ยนหินนั้นทุกคนเราต้องเปลี่ยนเพื่อไม่ให้มันเป็น slab ถ้ามันเป็น slab มันโดนน้ำเดี๋ยวมันจะพังเออเดี๋ยวมันจะพังได้นะเราก็เลยต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นแบบนี้โอเค แล้วก็จะเอาดินมาวางเนาะเพราะว่าเราได้ฟาร์มดินไปเยอะมากโอเค คือผมจะปลูกไว้เฉพาะเท่านี้แหละแค่นี้ก็พอนี่แล้วก็เอาไปเอาน้ำ infinity มาปึ๊บอืมแล้วก็ทำการปลูกพืชผักไว้เยอะๆอ่าตรงนี้ก็จะเป็นเกาะไว้ปลูกพืชผักของเราด้วยอะไรประมาณนั้นโอเค เสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วที่เหลือก็จะหาเอาผักมาปลูกก็แล้วกันเนาะมีฝ้ายมีฝ้ายลงเหลือนิดหน่อยแล้วก็มีดินสักหน่อยโอเคเดี๋ยวสำหรับพวกนี้เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์ทีหลังก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนเออคือต้องรอให้มันดินมันเป็นสีดำหรือเปล่าเออไม่ต้องรอแล้วแหละ <laughs> มันกลายเป็นไปแล้วโอเคปลูกไปนะฮะทุกคนคือ part นี้เรามาแบบ easy easy แบบไม่ต้องไม่ต้องซีอะไรมากนะทุกคนแต่ part นี้เรามา easy กันดีกว่าเนาะโอเคอะไรประมาณนั้นอ่าค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นไปแล้วก็ตรงนี้เอาข้าว เอาข้าวข้าวนี่ผมว่าไม่เอาปลูกดีกว่าเนาะโอเคแล้วก็ตรงนี้ปลูกไปเลยก็แล้วกันมันยังไม่กลายเป็นสีดำอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรปลูกไปเลยเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนคือผมคิดว่าทำแบบเนี้ยมันจะใหญ่กว่าอันเดิมแล้วมันก็จะทำการเออเก็บผลผลิตได้ดีกว่าอันเดิมเนาะเพราะว่าอันเดิมมันค่อนข้างที่จะเล็กโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็เก็บไปโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างล่างนะทุกคนคือผมมีโปรเจกต์ว่าผมจะทำการ craft รั้วมาเยอะๆเลยเออเดี๋ยวผมจะทำการ craft รั้วมาเยอะๆเลยเว้ยทุกคนวู้ฮู้ เดี๋ยวขอเกาะกัน <laughs> ขอเกาะกันแม่งอันตรายไม่อยากตายตอนนี้ไม่อยากตายโอ้โห คือ part ที่แล้วก็เลเวลห้าใช่ไหมเออตอนนี้เหลือเลเวลสี่ <laughs> แม่งเอ้ยโอ้โหคือแม่งตายกันทุก part เลยแม่งโอ้โหเดี๋ยวผมต้องเล่นแบบระวังเอ้ยมีหมาด้วยเดี๋ยวผมต้องเล่นแบบระวังตัวกันสักหน่อยเนาะอ่า แล้วก็ฆ่าหมาด้วยอะไรอะดีเอาดีเอาดีเอาดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ craft กำแพงอันเนี้ยเยอะๆเลยมันเป็นกำแพงรั้วแล้วผมก็จะไปวางข้างล่างด้วยแล้วก็จะไปวางข้างบนเกาะด้วยจะไปเปลี่ยนกำแพงด้วยเนาะแล้วผมก็ได้ทำการเอ่อทำการไปหาขุดเหล็กมาแล้วนะทุกคนเนี่ยเหล็กของเราเต็มกล่องเลยแล้วก็ไม้ผมก็ได้ปลูกนอก part ไปแล้วด้วยเออตอนนี้ดินก็หมดแล้ว <laughs> ปลูกซะดินหมดเลยตอนนี้แล้วก็ ผมก็เผาถ่านมาสักประมาณหนึ่งโอเคแล้วก็ที่เหลือผมคิดว่าผมจะทำการ craft อันนี้มาอีกสักหน่อยเนาะเออยิ่งมีเยอะยิ่งดีโอเคได้มาอีกสี่อันว่ะโอเคยิ่งมีเยอะยิ่งดีสำหรับเตาเผาเนาะอุ้ยรองเท้า ปึ๊บปึ๊บโอเค วางไว้สักประมาณตรงนี้แล้วก็จะเอาเหล็กมานะฮะอ่าเหล็กมาเอาเหล็กมาแล้วก็ไป craft เป็นแบบนี้เอ้ยไม่ใช่ craft มาเป็นแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ เอาไปเผาแบบนี้คือผมจะใส่สักประมาณห้าก้อนคือผมคิดว่าเนี่ยห้าก้อนเนี่ยมันน่าจะเผาหมดพอดีเว้ยเออเท่าที่ศึกษามา <laughs> เท่าที่ศึกษามาไม่รู้ว่าศึกษาตอนไหน <laughs> ไม่รู้ศึกษาตอนไหนอ้างไว้ก่อนอ้างไว้ก่อนเออโอเคใส่เข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วผมก็จะเผามันให้หมดเลยนะทุกคนสำหรับเหล็กที่เราไปขุดมาคือผมก็ได้ไปตั้งขุดนอก part มาเดี๋ยวผมจะไปให้ดูอ่าเดี๋ยวจะไปให้ดูว่าผมไปขุดตรงไหนนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะไปพาไปดูข้างล่างด้วย ตรงที่ผมทำการเคลียร์หินออกไปหมดแล้วเออผมก็ได้ทำการเคลียร์หินออกไปหมดแล้วสำหรับข้างล่างโอเคขอเอาเหล็กมาก่อนจะได้เผาให้มันเรียบร้อยแล้วก็ craft ออกมาให้มันเป็นแบบนี้ ใช้เหล็กแบบไม่มีจำกัดนะครับ ใช้แบบไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดว่ามันจะเปลืองไม่ต้องคิดว่ามันจะหมด <laughs> โอ้โห เล่นโปรเจกต์นี้แม่งเหล็กนี่ไม่ไม่ไม่สนเลยไม่สนเลยว่าเหล็กมันจะหมดสักครั้ง โปรเจกต์นี้แบบเป็นโปรเจกต์ที่ดี <laughs> เออแล้วผมก็ได้ทำการพิสูจน์แล้วนะทุกคนว่าเออมนุษย์หมาป่ามันจะไม่มีวันเกิดเว้ยเออมนุษย์หมาป่ามันจะไม่มีวันเกิดเลยเพราะว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพราะว่าแม่งวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วผมก็ไปเจอหมาที่มันกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้อะแต่ว่ามันไม่กลายร่างเว้ยทุกคนคือผมไม่รู้ว่าคนสร้างแบบนี้เขาเขาทำยังไงเนาะเพราะว่ามัน คือมันไม่มีมนุษย์หมาป่าเลยเว้ยทุกคนอ่าเห็นไหมคือตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์หินกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเห็นไหมทุกคนคือแบบโล่งแล้วมันสวยงามมากแล้วก็ตรงที่ผมขุดเหล็กผมก็มาขุดเอาตรงนี้นะอ่าผมก็ได้มาขุดเอาตรงนี้สำหรับข้างล่างพื้นมันก็จะเป็นบล็อกที่ไม่สามารถขุดได้อะไรประมาณนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนโง่ๆ <laughs> ที่นอนโง่ๆหนึ่งอันอ่าแล้วผมก็จะทำการเอ่อทำการเนี้ยล้อมรั้วไว้ทุกคนเผื่อผมคิดว่าเผื่อมันจะมีสัตว์ที่สามารถเกิดข้างล่างตรงนี้ได้ถ้าเราล้อมรั้วแล้วด้วยมันจะทำให้สัตว์อ่ะมันออกไปได้เว้ยเราอยากจะฆ่ามันตอนไหนมันก็จะโดนเชือดแน่นอน คือแต่ว่าดูนะทุกคน เออดูนะ คือหลังจากที่ผมเคลียร์หินออกไปแล้วอ่ะสัตว์มันจะไม่เกิดเว้ย <laughs> คือเนี่ยหลังจากที่เราเคลียร์หินไปแล้วนะ คือมันมันไม่มีสัตว์เลยเดี๋ยวผมจะนอนให้ดูสักคืน เออจะนอนให้ดูสักคืนก็แล้วกันตรงนี้น่าจะนอนได้ นอนไม่ได้แน่นอนเลยว่ะเอ้ยนอนได้ว่ะเดี๋ยวจะนอนให้ดูสักคืนนะว่าตื่นขึ้นมามันจะมีสัตว์ข้างล่างหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีผมก็จะไม่ทำการวางรั้วแล้ว ตอนแรกว่าจะวางรั้วแต่ว่าดูไปดูมาตอนกลางคืนแม่งสัตว์ไม่เกิดเลยอ่ะ คือมันเป็นพื้นเหล็กอ่ะ มันไม่ได้เป็นพื้นหินอ่ะ มันก็เลยไม่เกิดหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ เนี่ย อันนี้เป็นพื้นหินอ่ะ เนี่ยมันเกิด มันเกิดแล้วมันก็ออกมาดิ เอ๋ออกมาดี ออกมาดี แมวน้อย แมวน้อย อุ้ยอุ้ยเกาะพังเกาะพัง โอ้ยมันตอนสักเกาะพังเลย โอ้ยเดี๋ยวต้องไปคราฟเกาะสักหน่อยแล้วเอ้ยนี่ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่าได้อยู่ เดี๋ยวขอเอาเกาะไปก่อนสำหรับกางเกงนี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออเพราะว่าเกาะนี้จะเป็นสำหรับเรามากอ่ะโอเค แล้วก็ได้หนังมาอีกหนึ่งอัน โอเค thank you ครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปดูข้างล่างให้ดูเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีสัตว์สักตัว แต่ว่ามันจะมีสัตว์ที่แบบติดบั๊กไว้ทุกคน เออ มันจะมีสัตว์ที่ติดบั๊กอะคือมันเหมือนเกิดอยู่ข้างบนแล้วมันก็กระโดดลงมาแบบเนี้ย <laughs> เออ มันก็จะกระโดดลงมาแล้วก็มาตายก็โง่แบบเนี้ยเว้ย เออ เราก็จะได้ของฟรี อืม หลังจากที่ผมเคลียร์หินตรงนี้ออกอ่ะ มันไม่เกิดเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีเนื้อดอกมาตลอดเวลา เออ คือผมคิดว่าเราจะไม่ล้อมรั้วแล้วแหละ แต่รั้วที่เรากำลังเผาตอนเนี้ย ผมจะทำการไปวางข้างบน เพื่อตกแต่งข้างบนให้มันสวย เหมือนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือผมคิดว่ามันสวยอ่ะ เป็นรั้วแบบเนี้ยคือผมว่ามันสวยดี เออ อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค คือมันต้องค่อยๆเอาออกมานี่หว่า เออ โอเค เอาออกมา โอเคสำหรับไม้พวกนี้ผมก็ได้ฟาร์มไปแล้วนะทุกคน คือฟาร์มไปเยอะมาก ตอนนี้ก็มีอีกสามกอง เออ แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกกับตัวอีกเยอะด้วย โอเค อ่า คือตอนนี้แม่งรวยจัดๆรวยจัดๆเลย แล้วก็ขอ ขออันนี้เพิ่มหน่อย คือมันเผาทีนึงมันจะได้มาทีละ ทีละสี่เลยเหรอ โอ้โห สวยสวย แล้วก็เอาอันนี้มาได้มาอีกแปดสิบอันว่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองวางกันดูนะทุกคนสำหรับ part นี้เดี๋ยวเราจะไปลองวางข้างบนกันดูเนาะ เออ เดี๋ยวจะไปวางข้างบนกันดู แล้วก็มันก็จะมีสัตว์เกิดอยู่บนต้นไม้ด้วยนะสำหรับตอนกลางคืนน่ะ เนี่ยต้นไม้พวกนี้มันก็มีสัตว์เกิดมาด้วย คือตอนนี้ผมไม่อยากตัดต้นไม้เว้ยทุกคน เออ เพราะว่าอยากจะเก็บไว้ให้มันสวยงาม โอเค ขึ้นมาข้างบน เดี๋ยวตอนนี้เราขอตกแต่งเกาะของเราไปก่อน เออ ขอตกแต่งเกาะไปก่อน แล้วก็เนื้อที่เหลือเนี่ยผมจะไม่ อุ้ย นี่ไง มันก็จะมีสุนัขแบบนี้ไงทุกคน เออ มันออกไปได้ มันก็จะกระโดดลงไปตายข้างล่างไง เออ เฮ้ย นี่ นี่ เนี้ย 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 เข้ามา เข้ามา เออ เราต้องขุด ขุดอันนี้ออก ขุดอันนี้ออก เออ มา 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 ไม่อยากกินเนื้อหรือไง ไป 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 ไอ้นี้นี่มันบอกยาก ไอ้มันกินแล้วใครให้กินแล้วใครให้กินแล้วเอาดีเอาดีเอาดีเอาเนี้ยขึ้นมา อันนี้ขึ้นมาเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเคลียร์ตรงไหนกันก่อนดีวะ จะเคลียร์ตรงเกาะกลางไปก่อนดีกว่าไหมเออเคลียร์ตรงเกาะกลางดีกว่าให้เกาะกลางมันดูแบบดูแบบเป็นเอกลักษณ์อะเออมันเป็นเกาะแรกของเราไงเออผมคิดว่าเราน่าจะต้องเคลียร์เกาะนี้กันก่อนว่ะอ่าอูสาเสียหินไปจำนวนมากในการคราฟรั้วนี้มานะเนี่ยเออสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันไม่สวยถ้าผมรู้ตั้งแต่แรกนะผมไม่คราฟมาหรอกเออผมจะใช้ที่มันเป็นเหล็กดีกว่าเนาะคือตอนแรกเราต้นไม้เรามีน้อยอ่ามันก็เลยแบบทำให้เราต้องมาใช้อันนี้ไปก่อนคือสำหรับรั้วเนี่ยคือมันจำเป็นมากเว้ยทุกคนเผื่อมันมีสัตว์อะไรมาเกิดไงเออเผื่อมันมีสัตว์อะไรมาเกิดมันจะได้กันได้ด้วยแต่จริงๆมันก็ออกได้นั่นแหละ <laughs> จริงๆมันก็ออกได้นะมันออกได้จริงๆนะโอเคสำหรับเคลียร์ตรงนี้ขอเคลียร์ออกไปก่อนโอเคออกมาแล้วก็ออกไปเดี๋ยวเราจะลองวางตรงนี้ดูเว้ยทุกคนคือผมคิดว่ามันสวยดีอ่ะเดี๋ยวเราจะลองวางดูนะ มันสวยแล้วมันเชื่อมมันไหมเชื่อมกันซะด้วย มันเชื่อมกันซะด้วยแม่งอย่างสวยนะโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ก็ทิ้งไปอ่าแล้วก็สำหรับดินที่มันได้จากเนื้อเน่านะทุกคนเห็นไหมคือมันปลูกยังไงมันก็โตเลยเว้ยทุกคนเออคือดินที่เราได้จากเนื้อเน่าแบบเนี้ยมันปลูกยังไงมันก็โตคือจริงๆเราเอาข้าวมาปลูกยังไงมันก็โตเห็นไหมคือสีขาวกันเต็มไร่เลยแล้วก็สำหรับพวกเนี้ยเราก็สามารถเก็บเลเวลได้ด้วยอ่าคือผมต้องการเลเวลด้วยในการปลูกพืชผักแบบเนี้ย เพราะว่าเลเวลเนี่ยทุกคนมันสามารถช่วยความเร็วในการวิ่งแล้วก็เพิ่ม damage ในการตีสัตว์ได้ด้วยเออเออคือมันจะเพิ่มความเร็วในการวิ่งของเราด้วยแล้วก็เพิ่ม damage ได้ด้วยอ่าคือฟาร์มอันเนี้ยมันอาจจะไม่อัตโนมัติแต่ก็ไม่เป็นไรคือผมคิดว่าแบบนี้ก็ดีแล้วแหละอ่ามันใหญ่ใหญ่ดีใหญ่ดีไม่เหมือนกับอันเดิมอันเดิมมันไม่ใหญ่ว่ะโอเคอุ้ยอย่าไปเหยียบดิโอ้โหอย่างสวยเห็นไหมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้มันดูดูดีกว่านี้ให้หมดทุกอันเลยอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนทีหลังแล้วก็ตอนนี้ผมก็รอ อ่าเนื้อเน่าให้กลายเป็นดินอีกนะทุกคนคือตอนนี้ก็มีสองกองกับอีกสี่อันหลังจากที่เราได้ดินตรงนี้มาผมก็จะทำการเคลียร์ตรงนี้ให้มันกลายเป็นดินเกาะกลางของเรามันต้องกลายเป็นดินทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้เอ่อนกของเราก็หายไปเพราะ ไอ้ดีตัวเดียวเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าเออเป็นจากเลี้ยงนกกลายเป็นเลี้ยงหมาก่อนแล้วกัน <laughs> นกก็หายไปก็ช่างมันแล้วกันเนาะเออ <laughs> หมาแม่งมาเกิดในคอกนกไอ้บ้าเลย โอ้มาเกิดในคอกนกเฉยเลยแล้วแม่งมามามากินนกผมหมดอ่ะอุ้ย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 เสียว <laughs> เสียวชิบหายเลยอุ้ยนึกว่าจะตายกันอีกโอเคขออันนี้มาเพิ่มเว้ยอ่าเดี๋ยว part นี้เราจะมาทำการตกแต่งเกาะของเราดีกว่าเนาะสำหรับ part นี้โอเค โอเคเอามามามาให้หมดเอามาให้หมดเออเราก็จะสามารถไปตกแต่งเพิ่มได้ด้วยตอนนี้โอ้โหอย่างเฟี้ยวเอามาให้หมดเดี๋ยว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  เดี๋ยวมึงเอารั้วไปใส่ตรงนั้นทำไมอะโอเคเอามามาโอ้โหมันเผาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยมันเผาโคตรเร็วเลยอะโอเคคือตอนนี้เราก็ได้กำแพงมาโคตรเยอะเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการลองวางกันดูสักหน่อยเดี๋ยวผมจะทำการลองวางเกาะที่ยังไม่วางกำแพงนะทุกคนเพราะว่าเออขี้เกียจขุด <laughs> เพราะว่าขี้เกียจขุดนะไม่ใช่อะไรเออคือตอนนี้แบบโคตรขี้เกียจเลยเดี๋ยวเราจะไปวางกำแพงตรงเกาะเนี้ยเออเราจะวางตรงเกาะนี้ดูนะเออเดี๋ยวเราต้องวางแบบระวังไม่ให้มันพังโอเคเพราะว่าแม่งครับกว่าจะได้แต่ละอันนี่โคตรยากโคตรยากเลยโอเคเห็นไหมคือตอนนี้เราก็วางกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเห็นไหมทุกคนคือมันจะดูแบบสวยกว่าเดิมอ่ะเออมันจะดูสวยกว่าเดิมมันไม่เหมือนเออเกาะโง่ๆพวกนั้น <laughs> เกาะโง่ๆพวกนี้คือมันไม่สวยเลยเว้ยเออหลังจากที่เราเปลี่ยนดูดิโหดูราศีจับขึ้นมาเลยเออเดี๋ยวเราจะทำการเกาะเปลี่ยนเกาะตรงนี้ด้วยเนาะอ่าเห็นไหมมันเหมือนแบบเป็นเป็นเกาะจากเกาะกลายเป็นกรง <laughs> กรงขังอะไรไม่รู้แล้วตอนนี้ <laughs> โอเคอุ้ยอุ้ยเก็บตกโอเคนะเห็นไหมมันสวยมันสวยกว่าเดิมเลยแล้วก็แม่งเนี่ยมีสัตว์เกิดข้างบนด้วยแล้วก็สัตว์ข้างล่างก็จะไม่เกิดนะเออสัตว์ข้างล่างมันก็จะไม่เกิดแล้วด้วยเนาะโอเคก็ถือว่าได้ถือว่าได้ตอนกลางคืนเราก็ได้ทำการฟาร์มเนี้ยพวกนี้เออที่เราวางรั้วแบบเนี้ยคือมันจะได้แบบเหมือนกรงขังแล้วก็ขังไอ้พวกสัตว์พวกเนี้ยให้มันอยู่ในรั้วเว้ยเออให้มันอยู่ในรั้วไม่ให้มันตกลงไปข้างล่างคือจริงๆขี้เกียจไปเก็บศพข้างล่างอ่าแล้วเราฆ่ามันเราก็จะได้เนื้อเน่าได้เนื้อเน่ามาแล้วเราก็จะรอให้มันกลายเป็นดินกลายเป็นดินแล้วก็จะมาขยายเกาะตรงนี้ด้วยแล้วก็จะเอาไว้ไปปลูกต้นไม้ด้วยอะไรประมาณนั้นอ่าคือตอนนี้แบบพืชผักของเราเริ่มดีแล้วเริ่มดีแล้วคือตอนนี้เกาะของเราเริ่มแบบมีผลประโยชน์แล้วเว้ยทุกคนคืออนาคตอะตรงนี้เดี๋ยวผมจะเคลียร์ออกอยู่เว้ยแล้วก็จะสร้างบันไดให้มันดูดีกว่านี้สร้างบันไดให้มันตรงมาเลยอะเออตอนนี้คือบันไดแม่งกว่าจะขึ้นมาได้แม่งเสียวชิบหายเลยคือต้องเดินวนวกไปวนมาเออมันเสียเวลาอะไรประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอวางอันนี้ไปก่อนขอวางแบบรวดเร็วอุ้ยพังไปหนึ่งอัน คือมันเด้งลงไปข้างล่างนะคือจริงๆมันไม่ได้พังหรอกแต่มันเด้งลงไปข้างล่างอุ้ยตอนกลางคืนนี่มันหนาวแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าเราจะใช้ฝ้ายในการคราฟเสื้อใหม่อ่ะเออเราจะคราฟเสื้อใหม่ด้วยโอ้โหโคตรหนาวเลยโคตรหนาวเลยโอเคเออเกิดมาอีกแล้วเกิดมาอีกแล้วเหรอเกิดมาแล้วก็ตายไปดิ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 ด้วยมึงด้วยมึงด้วยเออ part นี้เราต้องได้เลเวลห้าของเรากลับคืนมา <laughs> ต้องได้เลเวลห้าของเรากลับคืนมาตอนนี้ก็ได้มาสองเกาะแล้วเลยอีกแค่สองเกาะเว้ยคือเราต้องการเพิ่มอีกแต่ว่าตอนนี้แม่งหนาวชิบหายเดี๋ยวขอไปนอนก่อนนอนในนี้ได้หรือเปล่าวะเฮ้ยมีสองตัวแล้วโอ้โหจากเลี้ยงนกกลายเป็นเลี้ยงหมาเฉยเลยอุ้ยมีสองตัวแล้วอะอุ้ย <laughs> ตัวนี้ตัวนี้มึงเอ้ยเพื่อนอยากเข้าอุ้ยโอ้มันเกิดใหม่มาเรื่อยๆเลยว่ะเกิดใหม่มาเรื่อยๆเลยว่ะเอาว่ะตายหนึ่งตายหนึ่งเอาวะฟาร์มเนี้ยเพลินๆไว้ตอนกลางคืนฟาร์มเนี้ยเพลินๆอุ้ยอุ้ยตีแรงตีแรงตีแรงนะเรา ตีแรงนะเราฟาร์มเนี้ยเพลินๆเว้ยทุกคนเออได้เนื้อได้หนังเราก็จะได้เออเราก็จะได้ดินด้วยไงเออ <laughs> โคตรดีโคตรดีเลยตอนนี้แบบโคตรดีอ่ะคือเราอยู่ตอนกลางคืนตลอดก็ได้นะเนี่ยเออมันก็เกิดมาเรื่อยๆอ่ะอุ้ยอย่าไปตีมันนะไอ้พวกนี้มันไม่ทำร้ายเราถ้าเราไม่ทำร้ายมันก่อนแล้วก็เปิดปุ๊บอืมแล้วก็น่าจะต้องนอนแล้วแหละเออขอนอนตรงนี้แล้วกันบ้านแม่งสร้างไม่นอนมันนอนกับหมา <laughs> มันนอนกับหมาจากคอกนกกลายเป็นคอกหมาแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคอันนี้พออืมนอนให้ฝนมันหยุดตกเท่านั้นก็พอแล้วก็มาฟาร์มเพิ่มมาดิเอาดี มึงด้วยมึงเอาดีเอาดีอยากจะไฟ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 หรออยากจะไฟหรอคือผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยฟ้าผ่ามันจะหายไปหรือเปล่าเนาะแต่ถ้ามันเป็นรั้วเนี้ยฟ้าผ่ามันหายเห็นไหมทุกคนสำหรับดินที่เราได้จากมนุษย์แบบอะไรอะไรอุ้ยอะไรอะไรจากดินที่เราได้จากเนื้อเน่าเว้ยทุกคนมันจะปลูกได้ผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกเท่านั้นสำหรับครั้งต่อไปมันก็จะสุ่มเหมือนเดิมคือดินที่เราได้จากเนื้อเน่าผมแนะนำให้ปลูกข้าวนะเพราะว่าข้าวเนี่ยมันถ้ามันไม่เกิดผลผลิตอ่ะมันก็จะเสียประโยชน์ใช่ไหมเออเดี๋ยวเราค่อยไปปลูกข้าวดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ต้องรอดินล็อตใหม่มาเออตอนนี้ดินล็อตเก่ามันหมดไปแล้ว <laughs> ต้องรอให้เนื้อเน่าอันเนี้ยมันกลายเป็นดินอีกครั้งแล้วก็โซโล่พวกนี้เรื่อยๆเลยเอาดีเอาดีเอาดีจะยังไงล่ะครับจะยังไงล่ะครับแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้เราจะเป็นทำการคราฟพั่วมาสักหน่อยเว้ยเกิดมาเรื่อยๆเลยเหรอฮัลโหลฮัลโหลอะไรแตกแตกอะไรอุ้ยอุ้ยวิ่งยังไม่ตีแล้ววิ่งหนีอุ้ยอย่ากระโดดดิคือมันกระโดดข้ามได้นะเนี่ยโอเค ตะกิ้วสำหรับเลเวลครับผมแล้วก็ขอเหล็กครับผมสวัสดีเพื่อนเอ้ยอะไรอะไรอยู่ในกรงต่อไปอยู่ในกรงต่อไปมันอาจมาฆ่านกเราคิดหรือว่าพี่จะปล่อยน้องไปครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็เห็นไหมทุกคนคือวันนี้มันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหมแต่มันไม่กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเว้ยเออคือสรุปว่ามันไม่มีมนุษย์หมาป่าเนาะสำหรับแมปนี้อ่าเพราะว่าเขาตั้งค่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีเออมันไม่มีมนุษย์หมาป่าเลยโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเออเราไม่ซีสำหรับเรื่องมนุษย์หมาป่าอยู่แล้วมีไม่มีก็ช่างแม่ง <laughs> ช่างแม่งแล้วก็ไข่นกมันไม่กลายเป็นดินนะทุกคนเออสำหรับไข่นกมันตอนนี้มันไม่กลายเป็นดินแล้วคือมันก็จะกลายเป็นไข่นกเน่าแบบนี้ต่อไปโอเคแล้วก็ผมก็ได้ทำการเอาพั่วมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มหาข้าวนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราต้องการข้าวในการไปปลูกในอนาคตเออคือข้าวเนี่ยคือผมจะเอาไว้เอาไว้ทำไมไม่รู้อะแต่ว่าอยากได้ข้าวอะตอนนี้เออนกมันก็ไม่กินข้าวใช่ไหมคือมีน้องคอมเมนต์มาบอกใหม่เว้ยคือ นกมันกินฟักทองแต่สรุปแบบนี้เขาไม่แจกฟักทองว่ะ <laughs> โอ้ชิบหายสรุปแบบนี้มันไม่มีฟักทองไว้ทุกคนคือนกมันกินฟักทองอะแต่ว่าผมไม่มีฟักทองอะโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีฟักทองก็ไม่เป็นไรอ่ะโอเคมาเดี๋ยวที่เหลือเราเหลือรั้วอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการไป ขยายรั้วเพิ่ม เฮ้ย pickaxe ก็พังเอ้ยไม่เป็นไร pickaxe เรามีเยอะเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์เกาะพวกนี้ให้มันกลายเป็นรั้วแบบเนี้ยมันจะได้ดูแบบสวยกว่าเดิมคือตอนนี้มันดูต่อมแหนมเกินไปอ่ะเออมันต่อมแหนมเกินไปอ่ะโอเคขอ pickaxe หน่อยครับโอ้โห pickaxe ไม่โคตรเยอะ <laughs> ถึงจะตายก็ไม่ซีแล้วเนี่ย pickaxe เยอะขนาดเนี้ยโอ้โหตายก็ไม่จนนะครับ <laughs> ตายก็ไม่จนนะเนี่ยโอเคใส่ใส่เข้าไปโอเคนะคะคือตอนนี้ก็หมดกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วคือขาดไปเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าขาดเยอะอยู่มันเหลือตรงนี้ด้วยเดี๋ยวผมค่อยไปเอานอกข้างล่างแล้วก็เนี่ยมันก็จะลามมาแบบนี้ไว้ทุกคนเนี่ยเวลามันลามมันก็จะมีหญ้ามาด้วยเออแต่บางครั้งมันก็จะ drop ข้าวมาด้วยไงแล้วก็ทำการพรวนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีข้าวออกมาให้เราตบเล่นอ่าหลังจากที่เราได้ข้าวมาเราก็จะเอาไปปลูกพร้อมกับดินแล้วก็อันนี้อะไร <laughs> พร้อมกับดินที่เราทำการได้มาใหม่เนาะเพราะว่าดินที่เราได้มาใหม่คือมันจะทำให้มันโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออหลังจากที่ผมบอกไปคืออันนี้เป็นข้อมูลที่จริงจริงแท้แน่นอนโอ้โห สองตัวแล้วสองตัวแล้วคือไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีเพิ่มหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็สองตัวละ โอเคเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างโดยการลงทางนี้ก็แล้วกันวู้ฮู้ โอเคขอก่อก่อนขอก่อก่อนโอ้มีเสือดำด้วยนะโอ้ไม่ใช่แค่เสือดำตอนนี้เสือขาวโอ้ยเสือนี่อุ้ยตีไม่เข้าเอาดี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 มีเกาะมีเกาะเฮ้ยอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีคือเสือมันสามารถกระโดดได้สองบล็อกเว้ยทุกคนมันสามารถหนีเราได้แต่ว่าหนีก็ไม่พ้นหรอกครับเอ้ยเราตีแรงอุ้ยตรงนี้หมด <laughs> ตรงนี้หมดเลยเหรอโอเคตรงนี้ได้มาอีกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเผาเพิ่มได้เผาเพิ่มได้ปึ๊บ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 โอเคแล้วก็ ไม้สองอันเราก็จะเอามาเผากลายเป็นถ่านด้วยอะไรประมาณนั้นนี่เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนเออแล้วก็วิธีเผาถ่านเราก็ต้องต้องใช้ไม้สองอันนะมันไม่เหมือนไมคราฟนะเออไมคราฟคือมันใช้ไม้แค่หนึ่งอันแต่นี่มันต้องสองอันโอเคหลังจากที่เราได้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปดูข้างล่างนะทุกคนว่ามันจะมีสัตว์หรือเปล่า สรุปว่าไม่มีอุ้ยตกโอ้โหตกเฉยเลยเฮ้ยผมนั่งแล้วนะ นั่งแล้วนะนั่งยองๆเลยนะทำไมมันหลุดอ่ะ นะมันหลุดมันหลุดจริงโอ้โหอันตรายตรงนี้อันตรายแต่ว่ามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะสำหรับข้างล่างเราก็ได้ทำการเอาแหละแท่งเหล็กมาเอ้ยมันไม่พอนี่หว่านี่ได้มาอีกแปดสิบอันคือแปดสิบอันนี่ผมคิดว่าน่าจะพอแล้วแหละไปขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราจะไปทำการสร้างให้มันเสร็จอ่าหลังจากที่เสร็จแล้วเราเราจะมาดูกันว่ามันสวยงามเพิ่มขึ้นหรือเปล่าคือผมคิดว่ามันน่าจะสวยเพิ่มขึ้นนั่นแหละปกตินะขึ้นมานี่จะได้ยินเสียงนกนะแต่ว่าขึ้นมารอบนี้เออได้ยินแต่เสียงหมา <laughs> แม่งจากเลี้ยงนกกลายเป็นเลี้ยงหมาเฉยเลยโอ้โห โอเคต้องเคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเคลียร์เดี๋ยวต้องมาวางตัวนี้อุ้ยดอกไม้สีม่วงดอกไม้สีม่วงคือจริงๆอ่ะดอกไม้อ่ะตอนนี้มันไม่จำเป็นสำหรับเราเว้ยเพราะว่าดอกไม้พวกเนี้ยมันไม่สามารถ craft เป็นสีได้เพราะว่าเราไม่มีหินที่จะ craft เป็นสีอ่ะคือหินอันนั้นอ่ะเขาไม่ให้เขาไม่ได้ให้เรามาโอ้โหทำไมเขาไม่ให้ฟักทองมา <laughs> คืออยากได้ฟักทองนะส่วนมากแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเออเพราะว่ายังไงนกมันก็เดี้ยงไปแล้ว <laughs> นกมันก็เดี้ยงไปแล้วตอนนี้นกมันไม่เหลือแล้วเออมันสูญพันธุ์เพราะหมาแม่งเข้าไปแดก <laughs> มันเข้าไปแดกตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะตื่นขึ้นมาแม่งหมาอยู่ในกรงแทนนกเฉยเลยโอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันสวยขึ้นเยอะเลยเออมันไม่ทึบเหมือนอันเนี้ยกำแพงอันเนี้ยคือมันทึบกันไปอ่ะมันดูแบบไม่สวยโอเคเราเราก็ทำการวางปั๊บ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 อุ้ยเคทิ้งไปเนี่ยเห็นไหมมันขาดอยู่หนึ่งสองสามสี่สี่อันเองเดี๋ยวผมจะทำการอุ้ยโอ้โหสี่สิบอันเลยเลยตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการดูดินตรงนี้สักหน่อยคือผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะอยู่เออนี่ไงกลายเป็นแล้ว เออมันกลายร่างเป็นดินอันนี้ที่เราต้องการแล้วได้มาสิบสองอันแต่ว่าผมต้องการข้าวมากกว่านี้นี่ไงข้าวโตเออ drop ด้วยโอเคได้มาอีกหนึ่งอันเดี๋ยวผมขอไว้ตรงนี้ไปก่อนโอเคแล้วก็ทำการพรวนดินเพิ่มแล้วก็หาข้าวเพิ่มไปเนาะเดี๋ยวผมจะหาข้าวไปเยอะๆสักประมาณสิบสองอันถ้ามีข้าวผมคิดว่าเราก็จะสามารถทำเป็นขนมปังได้เพราะว่าอาหารที่เราสามารถกินได้บนเกาะเนี้ยมีเฉพาะขนมปังเท่านั้น <laughs> เอออย่างอื่นก็กินไม่ได้เนื้อก็กินไม่ได้มันกินได้เฉพาะขนมปังอ่ะเออมันก็ ต้องปลูกข้าวแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้แม่งข้าวมีน้อยโอเคใส่อันนี้เข้าไปอ่าตอนนี้ข้าวมันมีน้อยเกินไปอ่ะเออเราก็ต้องทำใจไปก่อนสำหรับตอนนี้แล้วอะไรวะเนี่ย เราขาดอยู่สี่อันใช่ไหมโอเค ในในที่สุดมันก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเว้ยทุกคนเกาะของเราโอ้โหอย่างสวย สวยตรงไหนวะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเพราะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอไว้เพียงเท่านี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบผมเล่นเกมนี้อย่าลืมกดไลค์ไว้ผมด้วยนะฮะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจบนะครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่รับชมมันจบแล้วก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะฮะทุกคนแล้วตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะฮะบ๊ายบายผมเดี๋ยว part หน้าผมคิดว่า เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นอันนี้กันเว้ยทุกคนอ่าเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นค้อนกันเว้ยค้อนปอนคือค้อนปอนเนี่ยมันสามารถ craft เป็นตะเกียงได้เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำการ craft ตะเกียงให้มันดูแบบดูสวยกว่านี้คือตอนนี้ตะเกียงของเรามันดูแบบหน่อมแนมเกินไปอ่ะเออคือมันไม่มีตะเกียงเลยเว้ยคือมันไม่สวยคือวาง torch แบบเนี้ยคือมันเลอะเทอะเออเราต้องสร้างขึ้นมาเองสำหรับ torch อ่ะเออเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเออสำหรับตะเกียงนะฮะทุกคนเดี๋ยว part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนี่ยจากที่เห็นนะถ้ามันไม่มีหญ้ามันไม่โตเลยเว้ยมันเอ้ยโอ้โห ถ้ามันไม่มีหญ้าคือมันไม่เกิดเลยเว้ยทุกคนสำหรับสัตว์พวกเนี้ยเออ เออมันจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ <laughs> โอ้โหไปละบ๊ายบายนะทุกคนคือตอนนี้ก็หมดเวลาละไปละบ๊ายบายครับขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะฮะขอบคุณมากๆเลยโอเคแต่ตอนนี้ก็ไปละบ๊ายบายโอ้โหเอาดินมาเก็บไว้ก่อน